ลัคนาราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินและการริเริ่มใหม่ หรือมีไอเดียใหม่ๆ ย้ายจากภพแห่งความเจริญรุ่งเรือง เข้าภพมรณะ เงินที่เคยอู้ฟู่อาจติดติดขัดขัดหาเงินยากขึ้น เครียดในการสร้างรายได้ หรือหมุนเงินไม่ค่อยทัน ต้องวางแผนการเงินดีๆ ไม่ควรริเริ่มอะไรใหม่ในช่วงนี้จะไม่ราบรื่น ระวังลูกน้องลาออกกระทันหัน หรือทำงานผิดพลาด ดีที่ดาวแห่งความมั่นคงในชีวิตเป็นเกษตร ทำให้แม้มีปัญหาใหญ่ให้ต้องแก้ไขอยู่เสมอ แต่มาตรฐานชีวิตไม่ได้ลดลง ยังมีบ้าน มีรถ แค่เหนื่อยขึ้น เดือนนี้ดาวประจำตัวเป็นเกษตร ก่อนย้ายเข้าภพการเงิน สัมพันธ์ดีกับดาวการงาน มีเกณฑ์ได้งานใหญ่ ได้แสดงศักยภาพ แต่ดาววินาศและดาวมฤตยูที่เล็งกัน ระวังความหุนหันพลันแล่น จะทำให้เสียงานได้ อาจมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงในช่วงที่ดาวพฤหัสเดินถอยหลัง ย้ายเข้าราศีมิถุนในวันที่ 23 ธันวาคม ปี 2568 นี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่ เมื่อย้ายก็จะส่งผลต่อทั้ง 12 ลัคนาราศีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทยมาผสมกับการอ่านไพ่ค่ะ โดยครึ่งแรกจะเป็นการอ่านการเดินทางของดวงดาวก่อน ส่วนครึ่งหลังจะเป็นการอ่านไพ่ เกดอ่านไพ่และดวงดาวสัมพันธ์กันนะคะ แนะนำให้ดูตลอดทั้งคลิปจะได้รับรายละเอียดที่ครบถ้วนค่ะ แต่จะครบถ้วนอย่างไรก็จะไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ ถ้าต้องการเรื่องราวเฉพาะเจาะจง แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวกันค่ะสามารถทักเข้ามาถามรายละเอียดค่าครูการดูดวงส่วนตัวได้นะคะที่ LINE ค่ะ LINE ID ก็แปะเอาไว้ให้ที่ description ค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงานการเงินล้วนๆ ท่านใดสนใจจะดูดวงความรัก ทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหาก สามารถเข้าไปหาดูได้ในเมนู playlist นะคะ คุณสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ ถ้าเกิดว่าทราบทั้งสองอย่างก็ขอให้ดูทั้งสองคลิปประกอบกัน แต่ถ้าเกิดไม่ทราบก็ดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ ถ้าทราบทั้งสองอย่างดูสองคลิปประกอบกันแล้วมันย้อนแย้ง ตรงนี้ก็คงต้องให้ใช้วิจารณญาณนะคะ หรือไม่ก็มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ เริ่มต้นทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยกันก่อนเลยนะคะ ชาวพิจิกลัคนาของคุณอยู่ตรงนี้ที่เขียนว่าพิจิก ดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวที่มาจากภพเรือนแห่งการเงินแล้วก็การริเริ่มใหม่ แล้วก็ยังเป็นภพเรือนที่เกี่ยวกับพวกบริวารด้วยนะคะ ลูกน้องนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยสถิตอยู่ในภพเรือนที่ดี เป็นภพเรือนแห่งความเจริญรุ่งเรือง ก็ทำให้การเงินเนี่ยอู้ฟู่ มีลูกน้องเต็มไม้เต็มมือ มีบริวารที่สามารถให้ความช่วยเหลือคุณได้ดีทำให้การงานของคุณเนี่ยมีความมั่นคงแน่นหนักนะคะ ทีนี้พอย้ายเนี่ยเป็นการเดินถอยหลัง แล้วก็ย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งเป็นภพเรือนมรณะ ทีนี้จะเสียแล้ว ในช่วงเวลานี้นะที่ดาวการเงินอยู่ตรงนี้เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการเงิน จำเป็นที่จะต้องประหยัด จำเป็นที่จะต้องดูแลควบคุมการเงินดีๆ รายรับรายจ่ายอาจจะต้องทำบัญชีเอาไว้เลยนะคะ ว่ามีรายรับเข้ามาเท่านี้ มีรายจ่ายเกี่ยวกับอะไรบ้าง อะไรที่ยังไม่จำเป็นเนี่ยก็ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ ถ้าจะซื้ออะไรในช่วงนี้ที่เป็นของใหญ่ๆแพงๆเนี่ยยังไม่เหมาะกับการซื้อของใหม่ ยกเว้นถ้าเป็นการซื้อของมือสองอันนั้นได้อยู่นะคะ เนื่องจากว่าพอดาวการเงินอยู่ภพมรณะเนี่ย ถ้าเกิดว่าซื้อของใหม่มือหนึ่งเลยเนี่ย บางทีได้มามันเป็นมรณะก็คือมันมีตำหนินะ บางทีทีแรกซื้อมาก็ดีแหละนะ ใช้ไปแค่ไม่นานเท่าไหร่นะ ก็มีตำหนิซะแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จึงยังไม่เหมาะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโอ้มันจำเป็นจริงๆ จำเป็นจะต้องซื้อใหม่จริงๆของมันต้องใช้ ก็อาจจะเหมาะกับการซ่อมหรือว่าการซื้อเป็นของมือสองมามากกว่าค่ะ มันจะมีเหตุที่จะต้องจำเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เงินแล้ว1 2 มันจะมีเหตุที่จะทำให้การเงินเข้ามามันติดขัด โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยช่วงเวลานี้เนี่ยการสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ยมันจะมีความขลุกขลักนะคะ อาจจะลูกค้าเนี่ยที่เคยมาเป็นประจำเนี่ยก็อาจจะหายไปนะหรือว่าใครก็ตามที่เคยสัญญาไว้ในเรื่องของการที่จะว่าจ้างคุณเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องติดๆขัดๆทำให้เขาอาจจะทำตามสัญญาไม่ได้ หรือว่าลูกค้าลดน้อยลงแบบพวบภาพพวบภาพ เพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องรัดเข็มขัดในช่วงเวลานี้ ส่วนมนุษย์เงินเดือนเนี่ยอันนี้แล้วแต่พื้นดวงเดิม ถ้าพื้นดวงเดิมเนี่ยดาวการเงินก็ไม่ค่อยสวยอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้มันก็มีเกณฑ์เหมือนกันที่จะถูกลดเงินเดือนบ้างละหรือว่าอยู่ในองค์กรที่มีความไม่ค่อยมั่นคงทำให้เงินเดือนเนี่ยจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างนะคะ แล้วเราก็จะเป็นส่วนที่โดนแบบไม่จ่าย แต่ถ้าเกิดว่าในพื้นดวงเดิมไม่ได้เสียจนเกินไปนะรายรับที่มาในรูปแบบของเงินเดือนเนี่ยก็น่าจะยังได้ปกติ แต่มันจะมีรายจ่ายเยอะนะ มันจะมีรายจ่ายจุกจิกจุกจิกเข้ามาเนี่ยทำให้บางทีเนี่ยมันไปกระทบนะคะกับเงินเก็บเดิม เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่ต้องรัดเข็มขัดต้องควบคุมการเงินดีๆเลยค่ะ ทีนี้ในเรื่องของการสร้างเงินสร้างรายได้ก็เหนื่อยนะเนื่องจากว่าพอดาวการเงินมันย้ายเข้าสู่ภพเรือนนี้มันเป็นภพเรือนแห่งความแห้งแล้งอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะหยิบจับจะทำอะไรเนี่ยมันก็ดูว่ามันจะติดขัดติดขัดไปหมดเลย หน้าที่การงานในช่วงเวลานี้เนี่ยจึงไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ค่ะ อย่างไรก็ตามดาวประจำตัวของคุณในช่วงนี้ถือว่าดี เดินดีตลอดทั้งเดือน ในช่วง 6 วันแรกก็เป็นเกษตร พอย้ายก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงิน ตัวคุณเองก็มีพละกำลังนะคะ มีแรงกายแรงใจที่จะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหา ตัวคุณเองก็มีวิสัยทัศน์ดีในการสร้างเงินสร้างรายได้มีหัวการค้า คิดอ่านอะไรก็เป็นเงินเป็นทองประกอบกับดาวการงานก็ดีด้วย ดาวการงานเนี่ยก็เดินอยู่ในภพเรือนที่ทีแรกก็ทับลัคนา พอย้ายก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงินเช่นเดียวกัน ดาวการงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเดินประกบดาวประจำตัวนะคะ ทำให้เมื่อดาวการงานทับตัวเนี่ยก็ยังมีงานมั่นคงอยู่ พอย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงินเนี่ยก็แปลว่ายังหาวิธีที่จะสร้างเงินสร้างรายได้ได้อยู่เพียงแต่ว่ามันเหนื่อยขึ้น ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้ไม่ได้น้อยไปกว่าเดิมก็ได้นะคะแต่งานน่ะมันต้องมากขึ้นเมื่อก่อนอาจจะเคยทำงานเท่านี้ก็ได้เงินเท่านี้เดี๋ยวนี้จะต้องทำงานเพิ่มขึ้นเพื่อให้ได้เงินเท่านี้เท่าเดิมเนี่ยนะคะซึ่งมันก็เลยจะเหนื่อยขึ้นค่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งที่มาก่อกวนนะคะนั่นคือดาววินาศนะดาวดวงนี้เนี่ยก็เดินเหมือนกันคล้ายๆกันกับดาวประจำตัวคุณแล้วก็ดาวการงานเลยนะทีแรกก็ทับลัคนาพอย้ายก็ย้ายเข้าสู่ภพเรือนการเงินเช่นเดียวกันทำให้ในเรื่องของการที่จะทำงานอะไรก็ตามเนี่ยนะมันมีจุดสะดุดมันมีจุดที่เหมือนกับว่าเราวินาศมันแปลว่าปิดบังซ่อนเร้นนะคะเหมือนกับว่าบางทีเรามองข้ามไอ้จุดที่มันจะทำให้เราสะดุดพอมองข้ามไปเอ้าเสร็จแล้วพอมันมาสะดุดมันมองข้ามจุดผิดพลาดบางอย่างไปอะค่ะแล้วก็ต้องกลับมาแก้ไขบางทีต้องกลับถอยหลังมาแก้ไขงานเดิมๆแทนที่จะพุ่งทะยานไปข้างหน้ามันมีจุดอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันแต่จุดที่สำคัญที่สุดที่ควรจะต้องระมัดระวังก็คือในช่วงที่ดาวมฤตยูเนี่ยเล็งลัคนาคุณซึ่งก็เล็งอยู่แล้วเล็งมาตั้งนานแล้วตลอดทั้งเดือนนี้ก็เล็งนะคะแล้วก็ยังอีกหลายๆเดือนก็จะยังเล็งอยู่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีดาวอื่นใดเนี่ยเข้ามา สัมพันธ์ก็ทำให้มันอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะแต่เดือนนี้มันมีดาววินาศที่ทับลัคนาคุณ ในช่วงแทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะคะต้นเดือนยาวไปจนถึงวันที่ 22 ธันวาคมก็กลายเป็นว่าดาววินาศกับดาวมฤตยูเนี่ยมันเล็งกันมันก็ทำให้มันมีพลังมากขึ้นนะคะกับความหุนหันพลันแล่นกับความกระทันหันตามลักษณะของดาวมฤตยูที่โดนดาววินาศเนี่ยเข้ามากระตุ้นนะคะทำให้บางทีในช่วงเวลานี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีอะไรที่จะต้องทำเยอะมันมีอุปสรรคปัญหานู่นนี่นั่นคุณมีโอกาสที่จะร้อนใจร้อนแล้วก็รนแล้วก็ทำให้หุนหันพลันแล่นในการตัดสินใจจึงแก้ปัญหาได้ไม่เด็ดขาดเพราะว่าแก้ปัญหาด้วยความใจร้อนจนเกินไปยังไม่ได้ศึกษาอะไรให้ถ้วนทีอันนี้เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังแล้วก็ต้องทดเอาไว้ในใจว่าเราอยู่ในช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่เป็นดาวบุญเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่ช่วยนะคะดาวพฤหัสอยู่ราศีมิถุนเป็นภพเรือนมรณะดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวบุญเก่านะคือดาวพระเกตอยู่ในราศีเมษซึ่งเป็นภพเรือนอริแปลว่าดาวบุญดาวกุศลอยู่ในภพเรือนเสียหายหมดเลยพูดง่ายๆตอนนี้ก็คือคุณ on your own นะคะก็คือต้องยืนด้วยลำแข้งของตนเองพึ่งบุญเก่าไม่ค่อยได้นะคะพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังอ่อนแรงอยู่อ่อนกำลังอยู่นะคะจึงมาช่วยคุณไม่ค่อยทันเท่าไหร่จะต้องใช้สติมากๆในการที่จะทำงานแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของการที่จะต้องตัดสินใจอะไรนะคะต้องพยายามอย่ารนต้องหาข้อมูลให้ถ้วนถี่ก่อนค่อยตัดสินใจพยายามอย่ารับงานเร่งด่วนงานเร่งด่วนเนี่ยมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้ง่ายในช่วงเวลานี้ค่ะ อย่างไรก็ตามยังไม่ต้องกังวลมากจนเกินไปเพราะดาวพันธุนะคะดาวแห่งความมั่นคงในชีวิตเนี่ยมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีแปลว่าเหนียวแน่นดังนั้นถึงแม้ว่าการงานของคุณจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนเนี่ยคุณยังมีความมั่นคงในหน้าที่การงานคุณยังมีโอกาสในการสร้างเงินสร้างรายได้คุณยังมีเจ้านายผู้ใหญ่หรือว่าลูกค้า ที่ยังเมตตาเอื้อเอ็นดูคุณอยู่ยังให้งานคุณอยู่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นจ็อบเล็กๆหรือว่างานเล็กๆนะหรือว่าอาจจะเคยสัญญาไว้ว่าจะให้งานใหญ่แต่ตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะเกิดปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สามารถที่จะให้งานใหญ่นั้นได้แต่ก็ยังมีงานอื่นมาทดแทนให้เป็นงานเล็กๆมาแทนเพราะฉะนั้นยังมีงานทำอยู่ยังไม่ถึงขั้นซวนเซจนขนาดที่ว่าโอ้ต้องขายบ้านขายรถแล้วนะการเงินนี่ดาวการเงินเข้าภพมรณะเนี่ยโอ้โหไม่มีเงินจะกินไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่ามันต้องดูดาวหลายๆดวงด้วยนะคะไม่ใช่ว่าดาวเสียดวงเดียวแล้วก็กลายเป็นว่าชีวิตเนี่ยจะอับเฉา มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะมันยังมีดาวที่มาพยุงเอาไว้ดาวอสังหาก็เป็นเกษตรแปลว่าบ้านที่เคยมียังมีรถที่เคยมียังมีแต่ถ้าไม่เคยมีก็จะยังไม่มีนะคะ ช่วงนี้ถ้าซื้อบ้านซื้อรถถามว่าซื้อได้ไหมคือถ้าพร้อมเป็นหนี้ก็ซื้อได้นะแต่ว่าต้องเป็นของมือสองนะถ้าเป็นของมือหนึ่งได้มาก็มีตำหนิและได้มาแล้วบางทีมันมีเหตุมีปัญหาที่ทำให้เราอาจจะผ่อนไปได้ไม่ตลอดรอดฝั่งนะคะต้องระมัดระวังมาก ทางด้านคนรอบข้างเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ยก็เป็นดาวผู้ใหญ่อะนะคะเมื่อย้ายเข้าสู่ภพเรือนเสียหายเนี่ยผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรแต่ในภพเรือนผู้ใหญ่ไม่ได้มีดาวเสียหายสถิตอยู่ก็แปลว่าผู้ใหญ่ไม่ได้กลั่นแกล้งนะแต่อาจจะอ่อนแรงอ่อนกำลังหรือว่าผู้ใหญ่ที่เคยอุปถัมภ์ค้ำจุนคุณตอนนี้อาจจะเกษียณนะก็เลยไม่ได้อยู่ในจุดที่ช่วยได้นะคะอาจจะหมดอำนาจไปนะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีผู้ใหญ่คอยผลักดันแต่ว่าไม่ได้โดนเจ้านายหรือว่าลูกค้ากลั่นแกล้งแต่อย่างใด เพื่อนร่วมงานอยู่ในจุดที่ดีนะคะก็ยังมีเพื่อนร่วมงานยังมีสังคมพวกพ้องเพื่อนฝูงที่คอยให้กำลังใจคุณอยู่แต่ว่าถ้าใครก็ตามที่มีลูกน้องต้องระวังเพราะว่าดาวลูกน้องเข้าสู่ภพเรือนมรณะมรณะมันแปลว่าไม่มีนะแปลว่าจบนะนั่นแปลว่าบางทีจะมีลูกน้องที่ลาออกกระทันหันเพราะดาวกระทันหันก็เล็งคุณอยู่ด้วยนะคะตรงนี้ต้องเตรียมดีๆเตรียมรับมือดีๆเผื่อมีลูกน้องลาออกกระทันหันคุณต้องเทรนลูกน้องทุกคนของคุณน่ะให้ทำงานแทนกันได้ถ้าเกิดว่าใครลาออกหรือใครเจ็บป่วยอะไรไปแบบกระทันหันเนี่ยก็ต้องมีอีกคนหนึ่งที่มาทำงานทดแทนได้ตรงนี้เรารู้ก่อนเราก็รีบเทรนลูกน้องเอาไว้ก่อนเลยนะหรือบางทีลูกน้องก็มาครบแหละไม่ได้มีใครลาออกอะไรหรอกแต่ว่ามีเกณฑ์ที่จะทำงานผิดพลาดได้ง่ายๆดังนั้นก็ต้องไปควบคุมการทำงานของลูกน้องอย่างใกล้ชิดค่ะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภดาวโชคลาภเนี่ยอยู่ในภพเรือนเสียหายนะคะแต่ว่าเล็งกันกับดาวแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คุณมีดาวแห่งการเกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยเล็งลัคนาของคุณแล้วก็ในช่วงปลายเดือนดาวโชคลาภจะย้ายมาทับลัคนา จึงมีโอกาสสูงอยู่เหมือนกันที่อาจจะได้โชคลาภแบบไม่ได้คาดฝันนะคะคือบางทีอาจจะเดินทางไปนู่นไปนี่มานั่นแล้วก็ ไป เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในที่ที่เราไม่ได้คิดว่าเราจะไปแล้วเพื่อจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหรอกบางทีไปตรงนั้นตรงนี้เราเพื่อไปทำงานไปธุระนะคะแล้วเจอคนขายลอตเตอรี่เราก็เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงซะหน่อยเนี่ยมันมาแบบเนี้ยเราก็ไม่ได้คาดฝันอะไรว่าจะได้มีโอกาสที่จะได้อยู่เหมือนกันแต่เนื่องจากว่าดาวโชคลาภไม่ได้มีมาตรฐานอะไรนะคะถ้าได้ก็จะเป็นโชคลาภแบบเล็กๆน้อยๆค่ะ
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มาต่อกันที่ไพ่นะคะ เริ่มต้นที่ไพ่ใบแรกเป็นตำแหน่งของการงาน ได้ไพ่เด็กถือดาบ ดาบคืออุปสรรคปัญหา แต่พอเป็นไพ่เด็กเนี่ย ถือว่าเดือนนี้ถึงแม้ว่าการงานจะมีความตึงเครียดนะคะ เหนื่อยในการสร้างเงินสร้างรายได้เนี่ย แต่ก็ยังไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร ยังเป็นปัญหาแบบเด็กๆอยู่ ยังเป็นปัญหาที่คุณน่าที่จะรับมือไหว เพราะดาวประจำตัวคุณค่อนข้างจะแข็งแกร่งในช่วงเดือนนี้ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการริเริ่มของปัญหาก็ได้ อย่างไรก็ตาม คุณจะมีไอเดียดีๆในการที่จะแก้ไขปัญหา เพียงแต่ว่าการแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แก้แบบว่าเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปซะทั้งหมด เนื่องจากว่าไพ่จบไพ่สรุปไพ่ประจำตัวคุณเนี่ยมันยังเป็นไพ่ของการที่มันยังไม่ได้ดั่งหวัง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้อะไรเลย ดังนั้นต้องแก้ปัญหาไปได้หลายจุดนะคะ หรือว่าแก้ปัญหาไปได้ในทิศทางที่อาจจะยังแก้ไม่หมด แต่ก็ยังเหลืออะไรบางอย่างนะ เพียงแต่ว่าคุณจะมีความรู้สึกว่าโอ้ปัญหาทำไมมันยังแก้ไม่ได้หมดเราอยากจะให้มันเราใจร้อนนะคะ ด้วยความที่มันมีดาวกระทันหันเนี่ยมันเล็งคุณ อยากจะให้ปัญหาเนี่ยมันหมดไป อยากจะทำงานอย่างราบรื่นนะ มันจะจุกจิกรำคาญใจตรงนี้หน่อย แต่ปัญหาไม่ได้ดูว่าเป็นปัญหาที่หนักนะคะ เพราะว่าเป็นปัญหาแค่ลักษณะไพ่เด็ก ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยดันได้ไพ่8ดาบเลย 8ดาบคือความอึดอัดนะคะ 8ดาบคือมันมีความรู้สึกว่ากลับไม่ได้ไปไม่ถึง ก็แปลว่าการเงินเนี่ยมันยังมีความอึดอัดกลับไม่ได้ไปไม่ถึงก็คืออย่างเช่นว่าเรารู้แหละว่าเราทำงานตรงนี้เราจะต้องได้เงิน แต่มันก็ไม่ได้มาสักทีนะ ไปทวงอะไรบางทีก็เหมือนน้ำท่วมปากก็ไม่กล้าทวงอีก บางทีเป็นลูกค้าเจ้าประจำหรือว่าลูกค้าที่เป็นผู้ใหญ่นะคะ บางทีโดยปกติเขาก็ให้เงินเราค่าจ้างเนี่ยตามปกติดี แต่ครั้งนี้ดูดีเลย์เราก็รู้สึกว่าไม่กล้าจะไปทวงถามอย่างเงี้ยนะคะ มันมีความแบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกตรงนี้อยู่ หรือมีความอึดอัดในการใช้เงิน เพราะรายจ่ายมันเยอะ จะใช้อะไรตามใจก็ไม่ค่อยจะค่อยได้นะคะ อาจจำเป็นที่จะต้องรัดเข็มขัดในช่วงเวลานี้ การเงินค่อนข้างอึดอัดทีเดียวตามลักษณะที่ดาวการเงินย้ายเข้าสู่ภพเรือนมรณะ ซึ่งก็จะอยู่ตรงนี้อีกสักพักหนึ่งอีกหลายๆเดือนเลย เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นรัดเข็มขัดซะตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ ทางด้านโชคลาภอันนี้เป็นไพ่ที่ดีหน่อยนะคะ ได้ไพ่1เหรียญนะ 1เหรียญก็คือเรื่องของการที่ได้รับอะไรที่ถูกหยิบยื่นเข้ามานะคะ เหรียญก็คือเงิน แต่ว่ามันเป็นก้อนเล็กๆนะ ตามลักษณะไพ่เลข1 ก็แปลว่ามันมีโอกาสแหละที่จะมีโชคลาภ แต่ว่าจะเป็นโชคลาภแบบก้อนเล็กก้อนน้อยนะคะ แล้วก็อาจจะได้แบบไม่คาดฝันตามที่อธิบายดวงดาวไปค่ะ ส่วนไพ่จบไพ่สรุปนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้มันไม่ได้เสียหายซะจนเกินไปนะ เพียงแต่ว่าไพ่ใบนี้มันก็ยังไม่ได้ดั่งหวังนะ การงานมันก็ผ่านไปได้แหละ ผ่านไปได้แบบหืดขึ้นคอหน่อยนะ แต่ว่าถ้าเกิดตั้งเป้าเอาไว้ว่าโอ้จะต้องทำยอดได้ 100% บางทีมันก็หย่อนลงมาหน่อย อาจจะได้สัก 80% อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับแย่เกินไป ไม่ได้ถึงกับว่าต่ำกว่ามาตรฐาน แต่ถ้าเกิดว่าคาดหวังอะไรที่สูงมากๆ สูงกว่ามาตรฐานมากๆเนี่ยมันก็จะผิดหวังแรง ดังนั้นช่วงเวลานี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ดาวพฤหัสเนี่ยย้ายเข้าสู่มุมอับนะคะ มุมที่ไม่ช่วยเหลืออะไรเท่าไหร่ เราก็อาจจะต้องอยู่กับความเป็นจริง อยู่กับจุดที่ว่ามันได้เท่านี้ ก็โอเคพอใจเท่านี้ไปก่อน อย่าเพิ่งไปผิดหวังแรงจนกระทั่งทดท้อจนเกินไป นะแล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาในทีละวันบางครั้งเนี่ยพอเป็นไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของการที่บางทีจมอยู่กับปัญหาคือวันนี้เราแก้ปัญหาได้แล้วแต่มันอาจจะได้ไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาด 100% นะคะแต่เราก็มีความรู้สึกกังวลแล้วว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ไอ้ปัญหานี้ก็ยังไม่จบเดี๋ยวปัญหาใหม่มาอะไรเงี้ยคือมันจะมีความรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่กับปัจจุบันแล้วมันจะกังวลมากจนเกินไปเพราะฉะนั้นก็อยู่กับปัจจุบันอยู่กับปัญหาตรงหน้าแก้ได้เท่าไหนก็คือโอเคเท่านั้นไปก่อนเมื่อจบวันจะต้องกลับบ้านไปพักผ่อนก็พักผ่อนนะคะนอนให้หลับแล้วก็วันรุ่งขึ้นมีแรงมีพลังเพื่อที่จะกลับมาต่อสู้กับปัญหาใหม่คืออันที่จริงแล้วดาวประจำตัวคุณอยู่ในจุดที่ดีนะคะแต่ว่าพอไพ่ใบนี้แปลว่าจริงๆแล้วคุณควรที่จะมีพละกำลังมีแรงกายแรงใจในการที่จะ แก้ไขปัญหานะแต่ว่าไพ่ใบนี้คือคาดหวังสูงพอเรารู้สึกเราพุ่งทะยานเลยเรามีพลังสูงมากเลยที่จะแก้ไขปัญหาแต่ว่าพอแก้ไขแล้วอ่ะบางทีเหตุและปัจจัยมันไม่ได้มีอยู่ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวอ่ะที่จะสามารถแก้ไขมันได้บางทีมันอาจจะเป็นปัญหารอบด้านอื่นๆที่คุณควบคุม control ไม่ได้แล้วเราก็ไปผิดหวังแรงตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ก่อเกิดความรู้สึกตึงเครียดได้ง่ายๆก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยค่ะ
ฝาก YouTube อีกช่องหนึ่งของเกดไว้ด้วยนะคะ ชื่อช่องว่ากอใจค่ะ เป็นช่องนิยายเสียง และมีเรื่องราวสาระบันเทิงมาฝากมากมายค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักแต่งนิยายด้วยใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์หนึ่งเรื่องนะคะ คือเรื่องปลายฤทัย แล้วก็มีนิยายในรูปแบบของ อีบุ๊กอีกหลายเรื่อง วางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะ สนใจสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ ลิงก์ของช่องกอใจและลิงก์ของเว็บเมปอีบุ๊กเก็บแปะเอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ขอบคุณค่ะ